เดี๋ยวต้องหาถุงอันหนึงเอาไว้ใส่กระดูกอ่ะค่ะ
นี่ขยะนี่ไง มาช้าส้มตำหมดนะ
อืม อืมน่าอร่อยมากจนมือสั่นเลยใช่ป่ะครับเนี่ย
อืม
เอาไก่ไปต้นไม้ก่อน
อ๋อเชิญตามสบายเลยครับเดี๋ยวอีกทีหนึ่ง
เอาเลย
หมูไงหมู
พี่ปิดให้หน่อยได้ปะ อ้อนกินข้าวเลยลูก ลูกไม่กินข้าวเหนียวอ่ะ
ไม่เอาครับ
อืม ต้องกิน
ไม่เป็นไรครับ
กินข้าวมาแล้ว
ใช่ครับ
ข้าวขาหมูมาแล้ว
ข้าวขาหมูมาแล้ว
ไม่ได้กินข้าวขาหมูครับ
หา